ไงล่ะเด็กแว้นอ่ะ ไม่ถ้ามันทำอ้าปาก เธอก็รู้ ไอ้พวกแว้นไอ้พวกซ้อนท้ายสกังสกอยอะไรมันสกอย สแกลรู้
ใครไม่ชอบผมเหรอใคร ไม่ผมว่าผมเป็นคนน่ารักพอสมควรนะ แต่ผมจะไม่น่ารักสำหรับคนบางคน คนที่ไม่รักชาติ ผมไม่รักด้วย
ประเทศเราเป็นประเทศสงบรักสงบแต่ก็รบไม่ขลาดไง เพลงเขาเขียนไว้เพลงเขียนไว้แสดงรู้รู้ว่าคนไทยเป็นยังไงสงบสงบก็สงบแต่เวลารบกันก็ไม่มีใครรบด้วยก็รบกันเองรบกันเองก่อนนะ นะท่านต้องรักเขา เหมือนกับท่านเคยรักเขาเมื่อสามสิบปีที่แล้ว ตอนนั้นท่านรักเขาป่ะ ใช่ไหมถึงเลือกเขาไงต้องให้เกียรตินะ ให้เกียรติภรรยานึกถึงความยากลำบากตอนจนด้วยกันตอนไม่มีเงินใช้ด้วยกันอะไรกันเนี่ยมันจะเลิกหมดเลยความรู้สึกอื่นจะหายหมดเลยเวลาท่านจะไปเกเรนะ นึกถึงว่าเออเขาทนอยู่กับเราวันนี้ตัววันก่อนรูปหล่อเป็นหนุ่มอะขจีบฉีดน้ำหอมมันฟุ้งแต่งตัวสวยวันนี้เมาเหล้าหลับคอกนะเขาก็ทนอยู่นะเขาไม่เคยบ่นนะเขาเคยบ่นใช่ไหม ตัวก็เหม็นน้ำก็ไม่อาบ เขาทนเรามากกว่าเราทนเขานะวันนี้ไม่บอกให้ ห้าสิบห้าคูณห้าสิบห้าได้เท่าไหร่ สวัสดีสายโยระ เอ้ยเก่งนะ เนี่ยอย่างน้อยก็ได้คะแนนแหละเพราะตอบเร็ว ตอบเร็วแต่มันเครื่องหมายมันผิด ใช่ไหม จากให้คูณมันไปบวกมา ใครตายก็ควรแม่งเสียใจยิ่งกว่าแม่ตายอีก บ้าเปล่าไม่รู้ไง อืมอินเนี่ยนี่สิ่งที่คนไทยแตกต่างกับเขาคือมีความรู้สึก นะเป็นคนโรแมนติกนะ คือคืออะไรก็ feeling ไปหมดอะนะใครเขาปลุกระดมสามวันทีไปเขาด้วยแหละ แล้วไปเสร็จแล้วกลับมาบ้านเขาพ่อเขาเอาไปไหนไม่รู้กันเนี่ยไปทำอะไรยังไม่รู้
จะเป็นคนรวยใช่ไหม มันเกิดมาตั้งแต่โน่นปู่ย่าตายายถ้าเขารวยกันมาโน่นงั้นก็ต้องกลับไปบอกปู่บอกเขาต้องขยันกว่านี้ ก็ใช่ดิก็ตายไปแล้วปู่ผมก็ตายเหมือนกันผมก็อยากรวยกว่านี้เหมือนกันแหละเอิญปู่ผมตายไปแล้วไงจะไปโทษนี่โทษโน่นส่งเดชไปเรื่อยอ่ะ
มาขาก็เป๋ตลอดอะวิ่งสะบัดเป๋อยู่เนี่ย เพราะไอ้พวกที่เกะกะมันเยอะไงผมไม่ใช่ผู้วิเศษไม่ใช่ม้าขาว
ฉันไม่ใช่ผู้วิเศษ ที่จะเสกปราสาทงามให้เธอ ไม่มีฤทธิ์เดช
นะเราขี่ม้าขาวไม่ใช่ม้าม้าขาก็เป๋ตลอดอะวิ่งสะบัดเป๋อยู่เนี่ย
ไม่มีราช
เพราะไอ้
ห่วงเลยทั้งมือเลยไม่ห่วงอะไรสักอย่างเลยนะไอ้ถามแบบนี้มันน่าเอาไป ทำอะไรดีวะทำอะไรดีวะ ถามห่วงไม่ไม่ห่วงไม่ห่วงมันจะยืนอยู่นี่ได้ไงวะจะเข้ามาทำไม ห่วงประเทศไงมันต้องเข้ามาเนี่ย
ประชาธิปไตยผมก็มีนะสิทธิผมก็มีนะ คุณไม่ปกป้องให้ผมเหรอคุณปกป้องให้คนชั่วอย่างเดียวเหรอ คนเลวอย่างเดียวเหรอ แล้วคุณไม่เชื่อมั่นผมว่าผมทำเพื่ออะไรเนี่ย คุณไม่ไว้ใจผมเลยอ่ะที่ผมอยู่กับท่านมาสองปีเนี่ยคุณไม่เห็นผมทำอะไรบ้างเลยหรือไง ฮะ คุณไว้ใจคนอื่นหมด ทุกคนแต่คุณไม่ไว้ใจผม ไร้ค่า ผมเป็นอะไรค่า
นักเลงยังไง ก็พูดความจริงผมไม่ใช้คำพูดโลกสวยดีกว่า ทำไมอ่ะก็เรากันเองอ่ะพูดเดียวกันไม่ใช่เหรอ เพื่อนกันอ่ะเพื่อนกันอ่ะ
เอาของใช้ ถ้วยชามลำหอยเอ้ย อะไรอ่ะ ถ้วยชามลำไหแล้วไป ตั้งบริจาคให้เลขาไปดูดิ ลำหอยไม่มีลำหายลำหายพูดผิดโทษ
ไปในบ้านเมียสั่งซักผ้า อะไรนะก็เอาแฟบมาดิ แต่ว่าแบบนี้ว่า
มองอีกแง่นะถ้ามองในแง่ดีนะเอ๊ะคนไทยมีความสุขเกินสุขหรือเปล่าเพราะว่า มีวันหยุดราชการนะครับตะเลิกเยอะแยะหมดใครประเทศไหนหยุดหยุดด้วย ประเทศไหนเขาไม่หยุดเราหยุดเองหยุดหลายวันนะประเทศไทยถามว่า ให้หยุดน้อยลงไม่เอา ไม่ยอมไม่ยอมต้องหยุดเท่านี้พอมากเกินไปก็เฮ้ยเดี๋ยวรัฐบาลไม่ไม่อะไรหยุดมากเกินไปไม่ให้คนทำงานมันเกิดธุรกิจจากอื่นการท่องเที่ยวเกิดขึ้นการใช้จ่ายในประเทศครอบครัวก็มีการปฏิสันถารมากขึ้นนั่นคือข้อดีของวันหยุดถูกไหมล่ะข้าราชการถ้ามีการติดต่อราชการในช่วงนั้นเขาก็มีศูนย์มีเวรมีต่างๆเขาก็ทำเขาเตรียมการเขาอยู่แล้วไม่ใช่หยุดปั๊บเลิกหมดปิดไฟล็อกกุญแจหมดเมื่อไหร่แล้วโทรศัพท์ก็มีปลัดกระทรวงเขาทำงานพวกเราก็ทำงานยี่สิบสี่ชั่วโมงอยู่แล้ว
ประเทศไทยมีปัญหากันคือเรื่องความสุดโต่ง อะไรก็ไม่ได้หมดอะไรแบ่งฝ่ายทั้งหมดการเมืองก็แบ่งอยู่แล้วนี่มาพระเข้าไปอีกมาอะไรเข้าไปอีก เออเว้ย แล้วถ้าตัดสินทางไหนนะผิดทุกทางอ่ะประยุทธ์ผิดทุกทางไม่เลือกไปซ้ายไปขวาเนี่ยนะ
มีการไหว้รับไหว้รับผู้ใหญ่ไหว้เด็กวันนี้ผมรำคาญคนเวลาไปไหว้อย่างเงี้ย สวัสดีค่ะเงี้ย ไหว้ยังไงอย่างเงี้ยทิ่มออกมาเนี้ยนะมันไม่สวยงามอย่างน้อยพื้นพื้นฐานมันต้องรู้นะ กราบเบญจางเขาประดิษฐ์เบญจางคืออะไร เบญจคืออะไร ห้าจุดสัมผัสพื้นใช่ไหมล่ะนั่นแหละ
สวัสดีหรือสวัสดีร้าย สวัสดีอ่ะสวัสดีสวัสดี ว่าไง ใครโทรหาเหรอ ที่ทำศาสตร์ป่ะ ทำศาสตร์เรียกตัว หุ่นมันให้เนี่ยหุ่นมันให้เนี่ยหุ่น มีอยู่คนคล้ายๆเนี่ย ใช่ไหม
คนไทยชอบอะไรที่มันใหม่ๆแปลกๆนะ วันนี้วันนี้เราขายบนบกมีขายในน้ำด้วยใช่ไหมวันนี้ก็มีใช่ไหมครับตลาดในน้ำนะวันหน้าถ้ามันเบื่อกันแล้วผมอาจจะคนซื้อไป ว่ายน้ำข้างล่างก็ได้ สลับกัน นะจะได้ตื่นเต้นตลอดเวลาเนี่ยคนไทยชอบตื่นเต้นตื่นเต้นไง อย่าไปให้คนเลวมีอำนาจ
กลับเข้ามาเรื่องนี้อีกแล้วอารมณ์เสีย เป็นปัญหาทั้งหมดนั่นแหละนะถ้าพูดภาษาทางพระก็อริยสัจสี่ไงทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคไงตอนนี้กำลัง เราขั้นตอนสองปีแรกก็หาปัญหามาคือทุกข์สมุทัยสาเหตุการเกิดทุกข์นะกับประชาชนกับธุรกิจกับเศรษฐกิจต่างๆกับเกษตรกรนั่นแหละจากนั้นก็นำมาสู่นิโรธคือหนทางการดับทุกข์ ก็คือสร้างกลไกต่างขึ้นมาเนี่ยไงเพราะฉะนั้นทุกอย่างเนี่ยมันเดินตามขั้นตอนมันหมดนั่นแหละ นะไปสู่การแก้ปัญหามรรคก็คือหนทางที่จะเดินไปสู่อนาคตที่ยั่งยืนมั่นคงมั่งคั่งและยั่งยืนเข้าใจไหมเนี่ย สวดมนต์ข้ามปีมาแล้วดิ เข้าใจดินะคิดแทบตายวันนี้ นะเพื่อจะสร้างอารมณ์ให้ได้ง่ายๆผมก็ยังไม่รู้ว่าจะเข้าใจง่ายๆกันได้อย่างไรนะแต่ขอเห็นใจว่าผมก็ ไม่เป็นไรครับนายกเหนื่อยไม่เป็นไรหรอกเพราะนายกเป็นทหารนายกอดทนได้ เขาสอนให้ทหารเสียสละอยู่แล้วไม่ใช่เหรอเนี่ยมีคนพูดกับผมไม่ให้ได้ยินแบบนี้ เขาบอกเออทำไมไม่ช่วยนายกวะ ก็อยากช่วยนะแต่ผมยังไม่แข็งแรงพอกำไรผมยังน้อยอยู่ ถ้าบริษัทผมกำไรเยอะๆเนี่ยผมจะช่วยชาติได้มากกว่านี้ เขาบอกไม่ไม่ไม่เห็นใจคสชไม่เห็นใจนายกเหรอบอกโอ้ยเขาเป็นทหารอดทนได้ <laughs> เออดีนะคิดอย่างนี้เข้าท่าดี อืม พัฒนาชาติต้องหยุดเป็นทาสของสุราไงผมเคยถามลูกน้องทหารผมว่ามันทำไมมันกินเหล้าทั้งวันวะเนี่ย เย็นเนี่ยตอนเย็นทำไมกลับบ้านกินเหล้าทุกวันมาเช้าเมียก็บ่น เขาบอกว่าผมกลุ้มใจครับแล้วกินเหล้าแล้วมันหายหายครับกินแล้วมันเมาแล้วหลับไปเลยแล้วตื่นมา ตื่นมาแล้วมันกลุ้มหรือเปล่ากลุ้มกว่าเดิมทำไมไม่มีตังค์จ่ายค่าเหล้าเขาอีกแล้วมันกินทำไมวะเนี่ย ก็นั่นแหละก็สอนเข้ามาแบบนี้นะบัลลังก์ก็เลิกเพราะ เพราะว่าไม่รู้กินไปไม่รู้จะกินไปทำไมลดมันลงเถอะครับ ลดละเลิก อยู่แค่นี้นะจะเป็นจะตายก็ ก็จะอดตายอยู่เนี่ยรู้ไหม ฮะ การลงทุนการค้าเศรษฐกิจ แล้วจะเอาอะไรจากผมอ่ะ จะเอาอะไรไปถามรัฐบาลหน้าแล้วกันผมทำได้อะไรผมทำแค่นั้น ไปรับผิดชอบกับตัวเอง โธ่
ให้ท่านนายกเนี่ยเสีย
ไม่ไม่สนใจ
เสียสมาธิในการทำงานหรือเปล่า
ไม่เสีย ไม่เสีย งานฉันก็ทำเท่าเดิมมากกว่าเดิมไม่ทำไปฉันโมโหก็เรื่องฉัน ฉันโมโหแล้วฉันทำงานกันแล้วกันยิ่งโมโหยิ่งทำงาน ทำได้สองอย่างโมโหด้วย อืม สู้ตายอยู่แล้วไม่ต้องกลัวอะไรไปพลาดเลยไป
ท่านนายกห่วงอะไรบ้างในห่วงเวลานี้
เอาอย่าง ไม่ห่วงจะห่วงอะไรเล่า
ก็เห็นหงุดหงิดอย่างเงี้ยห่วงอะไรเปล่า
ก็หงุดหงิดเพราะว่าหงุดหงิดไง คิดถึงนะจะนอนหรือยัง มันทำไมต้องไปถามเขาเล่า ไม่นอนก็ช่างมันเถอะ จะต้องห่วงใยนักหนา นะ ไอ้ผู้ชายแหมยังไม่นอนคิดถึงมากนอนไม่หลับ เออโธ่ สมัยลุงลุงเนี่ยไม่เห็นต้องมาจีบกันแบบนั้นเลย ใช้ความเป็นสุภาพบุรุษดูแลผู้หญิงเขา นะไม่ใช่ใช้คารม เขาถึงบอกคารมเป็นต่อรูปหล่อไปรองใช่ไหมล่ะ สรุปว่าเอาเอาความดีดีกว่า ถามว่ามีทหารแล้วได้อะไรตอบไหม ได้อะไรไม่ได้เลย
อย่างน้อยก็มีหารได้คือทหารเขาเอาชีวิต ชีวิตเขาเนี่ยทุ่มเทรักษาแผ่นดินผืนเนี่ยห้าแสนกว่ากิโลเมตรไว้ให้พวกหมาหมาหมาเนี่ยพูดอยู่ไง ผมอยากจะพูดอย่างนี้เนี่ย วันนี้ผมเบรกไม่อยู่จริงเพราะมันถามผมทุกวัน เขาตายไปเท่าไหร่อ่ะ เขาตายไปเท่าไหร่เขารักษาแผ่นดินได้มันยังบอกว่ามีทหาร
วันนี้การท่องเที่ยวดีขึ้นไหมครับ กิจการการท่องเที่ยวน่าจะดีนะผมเห็นเครื่องบินลงเมื่อวานเขาส่งรูปมาผมก็ส่งต่อไปที่กระทรวงคมนาคม แถวยาวจากนี่ไปข้างล่างเลยมั้ง โอ้โหมันอะไรขนาดนั้น เมื่อวานผมพูดไปแล้วเขาอยากมาเที่ยวท่ามกลาง กฎหมายพิเศษ ไม่มีนะ ประเทศไหนในโลกก็ไม่มีแบบนี้ มาแล้วเขารู้สึกปลอดภัยไง แล้วก็ อะไรนะรัฐบาลก็ตั้งกองทุนให้สองร้อยล้าน มีอะไรบาดเจ็บสูญเสียล้มตายจากการเนี่ยมาเบิกรัฐเนี่ยให้ตามสิทธิกติกาทุกอย่างรู้อย่างเนี่ย นะเที่ยวในประเทศนะครับ นะผมใช้นโยบายอะไร ไทยเที่ยวไทย ไทยเที่ยวกับเที่ยวไทย นะวันนี้โอ้โหมีอะไรเดี๋ยวผมกำลังจะให้เขาเข้า อะไรล่ะเขาเรียกอะไรนะ โทรศัพท์โทรทัศน์เอ้ยโทรศัพท์ เขาเรียกอะไรนะแอปแอปแอปมา แอป normal มั้ง ผมไม่ไปพบใครสักคนเลย นะบ้านผมไม่รับแขก นะ เพราะว่ามันมัน มันทำให้เรา ต้องไม่พูดความจริงไง ไม่เจอใครเลย ถ้ามันเจอมันก็คือเจอ คือผมไม่บอกไอ้คนมาหาผมก็บอกใช่ป่ะอ้าวหลับไปแล้ว ตัวก็ใหญ่ยังหลับเร็วเดี๋ยวเถอะ นะ เมื่อเช้าเขาบอกไปเขาบอกมีสองอย่างคนชื่อคุณสมชายคุณสมนึกไง คุณสมชายเนี่ยเขาตื่นแต่เช้า มาทำงานแต่เช้าใช่ไหมเตรียมงานประชุมประเชิญนายก็รัก ใช่ไหมเออก็ก้าวหน้าอีกคนหนึ่งเทียบกันคุณสมนึกตื่นก็สายมาทำงานก็ไม่ทัน หนังสือทุ่มหัวทุ่มหูถึงเวลาก็ไม่ไม่ได้รับการเลื่อนชั้นเลื่อนเท่านั้นจะเป็นสมชายหรือสมนึกเลือกเอา หรือจะเป็นผสมกันก็ได้ คือต้องปรับตัวเองนะไม่เป็นไรผมอย่าเล่นนะเผอิญผมหันไปเห็นพอดีอ่ะไม่ใช่อะไรหรอก ผมก็ว่าผมพูดเสียงดังแล้วนะนั่นเนี่ย นะปกติทหารเนี่ยยึดพื้นแล้วนะ ท่านเห็นไหมล่ะพวกเราหน้าใสแชล่มกันหมดอะโบ๊ะเบ๊ะหน้ามา วันนี้ผมมาเอ๊ะหน้าสวยทุกคน ใช้เครื่องสำอางไทยหรือเปล่า ใช่ไหมไปพัฒนาบริษัทเครื่องสำอางไทยนะครับเรามีสมุนไพรมีเยอะแยะโถยดีกว่าตั้งเยอะแยะนะ ทำมาวันนั้นผมไปลองใช้อะไรล่ะ น้ำมันยานวด คลายกล้ามเนื้อนะทำจากพริกทำจากไพลทำจากอะไรหอมดีนะผมเลยเผลอไปป้ายตาหน่อยเดียว ต้องระวังต้องระวัง ทุกทีมไม่เป็นไรไงเอ๊ะเคย เขียนคำแนะนำที่กล่องให้ดี อันนี้เดี๋ยวจะได้ไม่ง่วง ลูกน้องมันยังไม่เชื่อเลยว่าผมพูดตลกได้เนี่ย ไอ้โยงมันก็ผมอยู่สองชั่วโมงผมดุนะ ไม่มีอ่ะพูดอย่างนี้ไม่มีอ่ะนะวันนี้ไม่รู้เป็นอะไร ดีใจเจอพวกเรา
ก็สั่งไปที่ผมสั่งนี่คือนโยบายไงแล้วไอ้บ้า เออ ผมสั่งนี่นโยบายหมดจะมาถามนโยบายผมนโยบายกระทรวงไอ้ที่เขาทำทุกวันนี่ผมสั่งเข้าใจยัง เออ
ใครจะว่าผมผมเป็นนายกรัฐมนตรีแบบนี้ ผมจะเป็นแบบนี้ เวลาดีผมก็ดี เพราะการเป็นผู้บัญชาคนเนี่ยไม่ใช่ใจดีตลอดเวลา หัวเราะเข้าไป พอใจชอบ เห็นนายกโมโหชอบ ผมก็ไม่ใช่คนบ้าแบบนั้นนะ
มาหลายวันเหมือนกันแหละเพราะท่านก็บอกนายกมา ก็ต้องมาพูดเองไม่ต้องอ่าน ก็ท่านเป็นคนพูดเองอ่ะ นะผมไม่ทะเลาะกับท่านอยู่แล้วเอาล่ะผมจะอ่านให้ฟัง
ครับ
อ่านภาษาไทยนี่แหละเอา คุณเปิดหนังสือแล้วอ่านตามผมไปด้วย ไม่ใช่ไม่อ่าน นะ
เชื่อมพยายามเดียวกัน
ท่านประธานครับ หันหน้าทางนี้ท่านประธานประท้วงครับ
ประท้วงอะไรครับ ประท้วงอะไรครับ
ประท้วงท่านประธานครับ
ครับเชิญเลยครับ
กราบเรียนท่านประธานที่เคารพกับผมนายพิเชษฐ์เชื้อเมืองพาน สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดเชียงรายพรรคเพื่อไทย ท่านประธานครับท่านนายกได้อ่านข้ามหน้าสิบสี่หน้าสิบห้า นะครับ ชาวบ้านเขาโทรมาบอก นะครับ ฉะนั้น เพื่อบันทึกในสภานะครับ จะผิดรัฐธรรมนูญนะครับท่านท่านนายกครับท่านต้องกลับไปอ่านใหม่นะครับ
เพราะนั้นท่านท้วงก็รับฟังท่านนายกอ่านข้ามหน้าไหนไปก็อ่านซ้ำเช่นก็ดีครับจะได้หมดปัญหาไปครับครับผม
ท่าน
แยกให้ออกนะครับว่าข้าวขาวข้าวเปลือกข้าวเหนียวข้าวอะไรล่ะข้าว ข้าวข้าวคุณภาพข้าวหอมข้าวกขสี่สามข้าวนึ่ง เธอต้องแยกให้ออกว่าข้าวมันจะผลิตยังไงเท่าไหร่ไอ้ตรงนี้เท่าไหร่นี่เท่าไหร่เท่าไหร่จะขายที่